อสุริยนต์ยาม
สวัสดีค่ะ ในแวดวงบันเทิงตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่แบบร้อนแรงที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า แต่ประเด็นที่น่าสนใจจนเราต้องหยิบมาคุยกันวันนี้เนี่ย เออมันไม่ใช่เรื่องดาราเบอร์ใหญ่หรือดราม่าอะไรเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นเด็กม .หนึ่ง อายุแค่ สิบสาม ปี ชื่อต้นข้าว สุปรียาตาอุดม
ใช่เลยครับ
ความพีคของเรื่องนี้ก็คือ เธอไม่ได้มาจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ไม่ได้เล่นละครดังเลย แต่เธอกำลังจะกลายเป็นผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งของ สาม รางวัลพิเศษที่ใหญ่ที่สุดในงาน ที่รางวัลคือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดใจกลาง Time Square นิวยอร์ก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่
อืม ผมว่าคำว่าปรากฏการณ์เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วครับ เพราะถ้ามองแค่ผิวเผิน มันก็เหมือนแค่เรื่องคะแนนโหวตธรรมดา แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลทั้งหมดนะ เราอาจจะกำลังเห็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ในโครงสร้างวงการเพลงไทยเลยก็ได้ครับ นี่อาจจะไม่ใช่แค่การมอบรางวัล แต่มันอาจจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยทีเดียว
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นก่อนอื่นเลย เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าตื่นเต้นขนาดนั้น เราต้องมาทำความเข้าใจกติกาของ สาม รางวัลพิเศษนี่กันก่อนดีกว่า เพราะมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละข้อนะคะ
ครับผม เริ่มจากประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ คือรางวัลพิเศษ สาม รางวัลเนี้ยไม่ได้เปิดให้ทุกคนในทุกสาขาได้ชิงกันนะ เขาจำกัดไว้แค่ผู้เข้าชิงจาก เจ็ด สาขาบันเทิงเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสาขาที่คนให้ความสนใจเยอะๆ ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอย่างเช่น Rising Star ที่แบบแข่งกันดุเดือดมาก มีศิลปินหญิงแห่งปี ศิลปินชายแห่งปี คู่จิ้นแห่งปีที่แฟนคลับทุ่มกันสุดตัวเลย แล้วก็มีสาขาลูกทุ่งหมอลำ เพลงหรือศิลปินฮอตแห่งปี แล้วก็สุดท้ายคืออินฟลูเอนเซอร์สายบันเทิง รวมทั้งหมด เจ็ด สาขา ก็คือเอาตัวท็อปของแต่ละสายมาเจอกัน
แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนกฎเหล็กของเกมนี้เลยก็คือ คนที่จะได้สิทธิ์เข้าไปชิง สาม รางวัลพิเศษเนี่ย จะต้องเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งของสาขาตัวเองเท่านั้น ย้ำว่าต้องที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าต่อให้มีคะแนนโหวตเป็นล้านเลยนะ แต่ถ้าจบที่อันดับ สอง ในสาขาตัวเอง ก็คือตกรอบสำหรับรางวัลพิเศษนี้ไปเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ จบเลย ในข้อมูลมีตัวอย่างที่ชัดมาก อย่างสาขา Rising Star ที่ตอนนี้ฝ้ายกับแพทริกกำลังสู้กันแบบหายใจรดต้นคอ จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้ไปต่อในรอบชิงรางวัลพิเศษ ส่วนอีกคนถึงคะแนนจะสูงลิ่ว อาจจะมากกว่าผู้ชนะในสาขาอื่นด้วยซ้ำก็ต้องตกรอบไปเลย กติกานี้มันโหดมากครับ มันบีบให้ทุกคนต้องทุ่มสุดตัวเพื่อเป็นที่หนึ่งให้ได้ ไม่ใช่แค่ติดอันดับ
โห ฟังแล้วการแข่งขันมันเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พอเราได้ผู้ชนะ เจ็ด คนจาก เจ็ด สาขาแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
นี่แหละครับ คือชั้นที่ สอง ของเกม จากผู้ชนะทั้ง เจ็ด คน จะมีแค่ สาม คนเท่านั้น ที่มีคะแนนโหวตสะสมสูงสุดที่จะได้รางวัลพิเศษนี้ไปครอง มันเหมือนการแข่งซ้อนกัน สอง ชั้นเลยครับ คือชั้นแรกคุณต้องชนะในบ้านตัวเองให้ได้ก่อน และพอเป็นแชมป์กลุ่มแล้ว ก็ต้องเอาคะแนนที่ตัวเองมีมาวัดกับแชมป์กลุ่มอื่นๆ อีกที ใครคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรก ก็ได้ไป Time Square ครับ
พอเข้าใจที่ซับซ้อนขนาดนี้แล้วมันก็ยิ่งน่าทึ่งนะคะว่า แล้วเด็กอายุ สิบสาม ปีอย่างต้นข้าวสุปรียา เขาไปอยู่ตรงจุดไหนของการแข่งขันที่โหดขนาดนี้
คำตอบสั้นๆเลยนะครับ เธออยู่บนยอดสุดทั้งหมดในตอนนี้ครับ
ยอดสุดๆเลยเหรอคะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
มาดูที่ตัวเลขกันเลยดีกว่าครับ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำที่น้องต้นข้าวลงแข่งอยู่ตอนนี้ คะแนนของเธออยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นหกพัน คะแนน
สองแสนสองหมื่น ถือว่าเยอะไหมคะในภาพรวม
ตอนแรกอาจจะฟังดูเฉยๆ ใช่ไหมครับ แต่พอเราดูคะแนนของอันดับ สอง ในสาขาเดียวกันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน คะแนน นั่นหมายความว่าช่องว่างระหว่างที่ หนึ่ง กับที่ สอง ห่างกันถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คะแนน มันไม่ใช่การนำแบบเฉียดฉิว แต่นี่คือการทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลย
หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนน โอ้โห นี่มันต่างกันเยอะมากจริงๆนะคะ
เยอะมากครับ ถ้าเราลองเอามาคิดเป็นสัดส่วนน่ะ คะแนนของน้องต้นข้าวคนเดียว คิดเป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนนโหวตทั้งหมดในสาขานั้นเลย ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่า ถ้ามีคน สิบ คนเดินเข้ามาโหวตในสาขานี้ จะมีถึง แปด คนที่เลือกต้นข้าว นี่มันไม่ใช่พลังของแฟนคลับกลุ่มเล็กๆหรอกครับ แต่มันคือการยอมรับในวงกว้างมากๆ
เข้าใจแล้วค่ะ คือในสาขาของตัวเอง เธอคือผู้ชนะที่นอนมาแบบขาดลอยมากๆ แต่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามันมีการแข่งชั้นที่สอง คือต้องเอาคะแนนไปเทียบกับแชมป์สาขาอื่นด้วย แล้วคะแนนระดับ สองแสน กว่านี่ พอจะไปสู้กับสาขาแข็งๆ ที่เป็นกระแสหลักอย่าง Rising Star หรือศิลปินเดี่ยวได้ไหมคะ
นี่แหละครับ คือไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมด ไม่ใช่แค่สู้ได้ครับ แต่คะแนน สองแสนสองหมื่นหกพัน ของน้องต้นข้าวณเวลานี้ คือคะแนนที่สูงที่สุดในบรรดาผู้เข้าชิงทั้งหมด ชนะทุกคนในทุกสาขาทั้ง เจ็ด หมวดบันเทิงเลยครับ
เดี๋ยว จริงเหรอคะ ชนะทุกคนเลยเหรอ หมายถึงชนะคะแนนของคนที่แข่งกันในสาขาคู่จิ้น หรือศิลปินชายหญิงที่ดังมากๆด้วยเหรอคะ
ชนะทั้งหมดครับ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่ธรรมดา จนสื่อหลายสำนักเริ่มเอาไปพาดหัวแล้วว่า ต้นข้าวกำลังทิ้งห่างวงการบันเทิงทั้งประเทศ ด้วยอายุเพียง สิบสาม ปี มันคือปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนจริงๆ
โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะเนี่ย มันเลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เด็กอายุ สิบสาม คนนี้ ที่เป็นศิลปินอิสระด้วย สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแซงหน้ารุ่นใหญ่ในวงการไปได้ขนาดนี้คะ
จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันมานะครับ มันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สาม ข้อที่ประกอบกันจนเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา ข้อแรกเลยก็คือสถานการณ์ในสาขาของเธอเอง อย่างที่บอกไปว่าคะแนนเธอนำแบบทิ้งห่างมาก ในขณะที่สาขาอื่นอย่าง Rising Star หรือคู่จิ้น คะแนนมันยังสู้กันสูสี แฟนคลับยังต้องขับเคี่ยวกันอยู่ พลังโหวตมันเลยกระจายตัว แต่ในสาขาลูกทุ่งหมอลำ สถานการณ์มันถูกเรียกว่าขาดตลาด คือไม่มีคู่แข่งที่ใกล้เคียงเลย พลังสนับสนุนทั้งหมดเลยมารวมอยู่ที่ต้นข้าวคนเดียวแบบเต็ม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าในขณะที่คนอื่นกำลังตัดคะแนนกันเอง แต่ฝั่งนี้พลังทั้งหมดมันรวมศูนย์อยู่ที่คนคนเดียว เลยทำให้คะแนนพุ่งทะยานไปได้ไกลกว่า
ๆ ใช่ครับ และมันก็นำมาสู่เหตุผลข้อที่ สอง ซึ่งต่อยอดจากข้อแรก คือการที่คะแนนของเธอสามารถเอาชนะคะแนนของผู้เข้าชิงในสาขายอดนิยมได้ทั้งหมด ต้องไม่ลืมนะครับว่าสาขาอย่าง Rising Star หรือศิลปินเดี่ยวชายหญิงเนี่ย มีแต่ศิลปินดาราเบอร์ใหญ่ ๆ ที่มีกระแส มีสื่ออยู่ในมือ แต่คะแนนที่สูงที่สุดในประเทศตอนนี้ กลับกลายเป็นของเด็กม หนึ่ง คนหนึ่งจากกาญจนบุรี มันแสดงให้เห็นว่าพลังของฐานเสียงจริง ๆ มันอาจจะทรงพลังกว่ากระแสที่เห็นในสื่อก็ได้
น่าคิดมากเลยค่ะประเด็นนี้ แล้วเหตุผลข้อที่ สามล่ะคะ
ผมว่าข้อนี้คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ นั่นคือสถานะของเธอในฐานะศิลปินอิสระรายเดี่ยว ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในระดับประเทศคำว่าศิลปินอิสระในที่นี้ต้องขยายความนะครับว่า เธอไม่มีค่ายใหญ่คอยผลักดัน ไม่มีทีมการตลาด ไม่มีงบโปรโมทมหาศาลเหมือนศิลปินกระแสหลักคนอื่น ๆ
แล้วอะไรคือสิ่งที่เธอมีล่ะคะ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้น
สิ่งที่เธอมีซึ่งในแหล่งข้อมูลระบุไว้ชัดเจนมากก็คือ เสียงและความรักของประชาชน แค่นั้นเลยครับ และเรื่องราวนี้เองที่มันทรงพลัง มันคือเรื่องเล่าแบบ David versus Goliath ที่เด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่งกำลังท้าทายยักษ์ใหญ่ทั้งวงการ ด้วยความสามารถและพลังสนับสนุนจากคนธรรมดาจริง ๆ ซึ่งมันแตกต่างจากเรื่องราวของผู้เข้าชิงคนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง มันเลยทำให้คนยิ่งอยากเอาใจช่วย
พอได้ฟังแบบนี้แล้ว ยิ่งอยากรู้จักตัวตนของเด็กคนนี้มากขึ้นไปอีกเลยค่ะ ว่าเธอเป็นใคร มาจากไหน
เรื่องราวเบื้องหลังของเธอยิ่งทำให้ปรากฏการณ์นี้น่าทึ่งขึ้นมาอีกครับ น้องต้นข้าวเป็นศิลปินอิสระวัย สิบสาม ปีที่เดินสายประกวดร้องเพลงมาตลอด เป้าหมายของเธอเรียบง่ายมากเลยนะคือ ร้องเพลงเพื่อหาทุนการศึกษาให้ตัวเอง
หาเป็นทุนการศึกษา แต่ความสามารถของเธอไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาอย่างสิ้นเชิงครับ ในข้อมูลบอกว่าเธอเป็นแชมป์บนเวทีประกวดต่างๆ มาแล้วถึง หกสิบแปด สมัย
ฮะ หกสิบแปด สมัยเหรอคะ ตอนอายุ สิบสาม ปีเนี่ยนะ นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะคะ
ครับ หกสิบแปด สมัยและที่สำคัญเธอยังเคยได้รับพระราชทานประกาศนียบัตร ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าความสามารถของเธอได้รับการยอมรับในระดับสูงมาก ๆ มาก่อนหน้านี้แล้ว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ คือเธอไม่ใช่ดาวรุ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมา แต่เธอคือคนที่สั่งสมประสบการณ์และความสำเร็จมาอย่างโชกโชน บนเส้นทางของเธอ
ถูกต้องครับ และถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นภาพที่น่าทึ่งมาก คือการเดินทางทั้งหมดนี้จากเด็กที่เดินสายประกวดร้องเพลงตามงานวัด ตามเวทีต่างๆ ทั่วประเทศ จนกลายมาเป็นคนที่มีคะแนนโหวตสูงสุดของไทย และกำลังจะก้าวไปสู่เวทีระดับโลกที่นิวยอร์ก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระยะเวลาแค่ประมาณ แปด เดือนเท่านั้นเองครับ มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริง
แค่ แปด เดือน จากเวทีประกวดสู่ Time Square
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้คือ การเดินทางของน้องต้นข้าว อาจจะกำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ ในสายตาของคนทั้งประเทศไปเลยก็ได้ มันทำให้คนเห็นว่า แนวเพลงนี้มีพลัง มีฐานแฟนที่เหนียวแน่น และพร้อมสนับสนุนศิลปินของพวกเขามากแค่ไหน ในแหล่งข้อมูลถึงกับมีประโยคหนึ่งที่สรุปภาพรวมนี้ไว้อย่างทรงพลังว่า สิ่งนี้ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์
ฟังมาทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้เลยว่าเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียานี่ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การแข่งขันชิงรางวัลธรรมดาธรรมดาไปแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนของปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก
ใช่เลยครับ พอเราดูข้อมูลทั้งหมด ทั้งคะแนนที่ทิ้งห่าง การที่เธอเป็นศิลปินอิสระ และพื้นเพที่มาจากการต่อสู้ด้วยตัวเอง มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนคลับโหวตกันสนุกสนุกๆแล้ว แต่มันคือการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมจริง ๆ เหมือนประชาชนกำลังส่งเสียงบอกค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ หรือโครงสร้างอำนาจเดิมในวงการบันเทิงว่า พวกเราสามารถเลือกคนของเราเองได้ และนี่คือคนที่พวกเราเลือก
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับบทสรุปในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเลยใช่ไหมคะ
ตรงกันเป๊ะเลยครับ มีประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุด เขาบอกว่า นี่ไม่ใช่โชค นี่คือพลังของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง และเสียงของประชาชนทั้งประเทศ มันเป็นการตอกย้ำเลยว่า ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากพลังของมหาชนจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากกลไกการตลาดของค่ายเพลงขนาดใหญ่
เรื่องราวที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ แต่ก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่ออีกเยอะเลย
แน่นอนครับ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยว่า ถ้าศิลปินอิสระที่อายุแค่ สิบสาม ปี ที่ไม่มีค่ายใหญ่หนุนหลัง สามารถสร้างฐานเสียงสนับสนุนจากมหาชนได้อย่างมหาศาลขนาดนี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของอุตสาหกรรมดนตรีในประเทศไทย และนี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วหรือยังว่า พลังของผู้ฟังในยุคปัจจุบันสามารถท้าทาย หรือแม้กระทั่งกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรม โดยไม่ต้องผ่านโครงสร้างของค่ายเพลงแบบดั้งเดิมอีกต่อไป
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า สุริย ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา